สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลำจะพาเพื่อนๆมาปลูกข้าวโพดไว้กินไว้ขายกันค่ะ ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงค่ะ เราก็จะมาปลูกข้าวโพดกันค่ะ ข้าวโพดที่พี่ลำจะพาปลูกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดสามสีค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะที่เหนียวนุ่มอร่อยค่ะ นั่นก็คือข้าวโพดเทียนหมื่นฝักค่ะ ข้าวโพดนี้นะคะ ปลูกง่ายโตเร็วค่ะ ทนแล้งได้ดีค่ะ ติดตามรับชมกันเลยค่ะ
LadyBanna
วิธีการปลูกข้าวโพดของเรานะคะ เพื่อได้ผลดีอันดับแรก เราก็จะทำการไถพรวนดินเพื่อกลบฟางไว้ก่อนค่ะ ทิ้งไว้เจ็ดวัน พอครบเจ็ดวันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการไถปั่นค่ะ เมื่อไถปั่นเสร็จแล้วนะคะ ดินเรียบแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้นี่ค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดตราสอนแดงค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมเทียนหมื่นฝัก เอฟ หนึ่ง ค่ะ อันนี้โอ้โห อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆถุงนี้นะคะ บรรจุอยู่ที่ หนึ่งพัน กรัมค่ะ เมื่อเราซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดมานะคะ อันดับแรกเลย ให้เราดูที่ด้านหลังนะคะ เขาจะบอกวันเดือนปีที่ผลิตค่ะ เราก็มาเริ่มลงมือปลูกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เพื่อให้ได้ผลดี เพื่อให้เป็นแถวงามนะคะ เราก็จะใช้ไม้ปักกับเชือกฟางค่ะ ยึดไว้ค่ะ แล้วก็ปลูกเป็นแถวค่ะ วิธีการปลูกง่ายๆค่ะเพื่อน อันนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เรานำออกมาจากถุงนะคะ เราก็จะใช้นิ้วจิ้มลงไป หลุมหนึ่งห่างกันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราจะปลูกหลุมละสองเมล็ดค่ะ แล้วก็ใช้มือเกลี่ยๆกลบไว้ค่ะ หลุมนึงเราก็จะปลูกให้ลึกประมาณสัก สองถึงสาม เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ใช้มือเกลี่ยกลบไว้ค่ะ ความห่างระหว่างแถวเนี่ย พี่แรมก็จะคงความห่างอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ข้อดีของการปลูกข้าวโพดแบบเป็นแถวยาวนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ หนึ่ง ก็คือเราจะดูแลรักษาง่ายค่ะ ข้อสองก็คือเราจะกำจัดวัชพืชง่ายค่ะ ข้อสามก็คือเราจะให้น้ำง่ายค่ะ และเป็นแถวสวยงามค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สิบสาม วันผ่านไปค่ะ หลังจากที่เราปลูกนะคะ โอ้โหเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ แต่ละต้นนะคะก็กำลังงอกค่ะ นี่มี สามสี่ ใบแล้วกันเพื่อน ต่อมาค่ะ เราก็จะให้ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยที่เราให้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ค่ะ นั่นก็คือปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ เมื่อให้ปุ๋ยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำจอบมาทำการยกร่องข้าวโพดค่ะ เราทำการสูบน้ำบาดาลค่ะ แล้วก็ให้น้ำนะคะไหลไปตามร่องค่ะ ผ่านไป สิบเก้า วันค่ะ ข้าวโพดที่เราปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังโตค่ะ น้องก็กำลังมีใบ หกเจ็ด ใบแล้วค่ะ และวิธีและการแก้ไขปัญหาอาการของต้นข้าวโพดไม่ยอมโตสักที หรือว่าปลูกยังไงก็ไม่ยอมโตนะคะ วันนี้เราก็จะมาแก้ไขด้วยนี้ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ วิธีใช้นะคะ เราก็จะเขย่าขวดก่อนนะคะ เราจะใช้แบบเพียวๆเลยนะคะ นี่ เราก็เทลงไปข้างๆของต้นข้าวโพดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เทลงไปเลย ให้เราสังเกตดูว่าเขามีความชื้นไหม ถ้าเขามีความชื้นที่เพียงพอ อย่างเช่นวันนี้นะ นี่พื้นที่ของพี่แรมเนี่ยก็คือเมื่อคืนนี้ฝนตก พอมีฝนตกแล้วความชื้นของเขาก็จะเยอะค่ะ แล้วเราก็สามารถนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย มาใส่ต้นข้าวโพดได้เลยนะ เพื่อนๆอย่าลดให้โดนต้นข้าวโพดนะ ก็คือให้เราลด ตรงบริเวณที่ ใกล้ๆต้นข้าวโพดนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไปบำรุงรากบำรุงโคนต้นของเขา ก็จะส่งผลให้ต้นของเขาเจริญเติบโตขึ้นมาทันเพื่อนได้ค่ะ วัสดุของเราก็มีดังนี้ค่ะ เป็นวัสดุที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ อันดับแรกก็คือยาสูบยาฉุนค่ะ อันที่สองก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ อันที่สามก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม ต่อมาค่ะก็จะเป็นผงซักฟอกค่ะ เราก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำยาฉุนยาสูบนี้นะคะ มาเทใส่ผ้าขาวนะคะ ค่ะ เราใช้หนึ่งซองค่ะ แล้วเราก็จะจับผ้าขาวบางนะคะ มามัดใส่ด้วยกันค่ะ โดยเราจะใช้หนังยางในการรัดค่ะ แล้วก็รัดให้แน่นนะคะ ค่ะ เมื่อเรารัดรัดให้แน่นแล้วนะคะ ก็จะเป็นกระจุกแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้ผงซักฟอกค่ะ ในผงซักฟอกนี้นะคะ เราก็จะใช้ประมาณครึ่งซองนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ เราก็ใส่ครึ่งซองค่ะ ต่อน้ำ ห้าสิบ ลิตรนะคะ เราใส่ลงไปครึ่งซองค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ เราก็จะใส่ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มควันไม้เนี่ยเขาจะสามารถกำจัดและก็ไล่พวกหนอนพวกแมลงแลบเลี้ยต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วเราก็นำไม้นะคะมาพายหรือว่ามาคนให้ทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แช่ทิ้งไว้หนึ่งวันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราแช่ไว้หนึ่งวันนะคะ น้ำที่เราแช่ไว้เนี่ยก็จะเป็นสีออกน้ำตาลค่ะ แล้วก็นำไม้มาคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนเรานำไปใช้นะคะ เราก็จะบิดบิดเอา ยาฉุนยาสูบนะคั้นออกมาเป็นน้ำเลยค่ะ แล้วเราก็ นำ เครื่องพ่นนะคะ มา ตักน้ำใส่ค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาค่ะ แล้วก็หมุนให้แน่นค่ะ เมื่อเราหมุนให้แน่นแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยก็คือต้องปั๊มลมค่ะ เพื่อนๆก็สามารถใช้เครื่องพ่นแบบไหนก็ได้นะคะ จะเป็นฟอกกี้หรือว่าจะเป็นเครื่องพ่นแบบพี่แรมก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องพ่นยาอันใหญ่ๆก็ได้นะคะ เมื่อเราปั๊มลมเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำไปฉีดพ่นค่ะ การฉีดพ่นนะคะ พี่แรมก็จะฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นค่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ย ถ้าเป็นช่วงเช้าเราก็ฉีดตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้าค่ะ ถ้าเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ เราก็จะฉีดในช่วงสักประมาณห้าโมงครึ่งค่ะห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่าหนอนแมลงเนี่ยเขาจะตายดีค่ะ แล้วก็เราก็จะเป็นการป้องกันและกำจัดไปในตัวด้วยค่ะ สำหรับต้นไหนที่เขาโดนหนอนกัดกินไปเยอะเนี่ย ฉีดให้ชุ่มๆเลยค่ะ การฉีดพ่นเนี่ยเราจะฉีดพ่นห่างกันประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ ถ้าเป็นเยอะนะคะ เราก็ฉีดพ่นต่อเนื่องกันสักประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ ต้นข้าวโพดของเรานะคะ ก็จะสวยงามค่ะ หลังจากที่เราฉีดพ่นไปได้สักประมาณ สอง สัปดาห์นะคะข้าวโพดของเรานะคะ ตอนนี้ไร้แมลงแล้วค่ะ ที่สำคัญนะ ต้นข้าวโพดของเราก็สวยด้วยค่ะ และลำต้นของเขาก็แข็งแรงค่ะ
อันนี้เราให้น้ำแต่ละแปลงนะคะ ก็คือประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ภายใน สามสิบ นาทีเนี่ยน้ำของเราก็จะไหลผ่านไปเต็มแปลงเลยค่ะ และข้าวโพดของเรานะคะ ก็จะได้รับน้ำเต็มที่ทุกต้นเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวโพดของเรานะคะ เรียกได้ว่ากำลังทอดยอดขึ้นมายาวเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เร่งที่จะให้เขามีฝักที่สมบูรณ์ และก็เร่งที่จะให้เขามีความอวบอิ่มของฝักค่ะ แต่ละต้นนะคะข้าวโพดของเราก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็กำลังเป็นฝักนะคะ แต่ละต้นเนี่ยก็คือเขาจะมีไม่น้อยกว่าสองฝักค่ะ บางต้นก็สามฝัก บางต้นก็สองฝักนะคะ ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้นนะคะ แต่ที่เราเห็นได้เยอะก็คือ แต่ละต้นเนี่ยเขาจะมีประมาณสามฝักค่ะ ทำไมเราถึงเรียกเทียนหมื่นฝักก็เพราะว่าเขาให้ผลผลิตดีค่ะ แต่ละต้นนี้นะคะ เขาก็จะมีฝักไม่น้อยกว่าสองฝักค่ะ ถ้าเราปลูกหนึ่งไร่นะคะ เราก็จะได้ประมาณหมื่นฝักค่ะ เพราะว่าหนึ่งไร่เราสามารถปลูกได้ประมาณ ห้าพัน ต้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า ห้าพัน ต้นนะคะ ถ้าต้นละสองฝักก็รวมๆกันแล้วก็จะไม่น้อยกว่าหมื่นฝักค่ะ ฝักของเขาก็จะมีลักษณะอวบดีค่ะ อวบดีใหญ่แล้วก็ยาวค่ะ ฝักที่สองก็จะอวบดีใหญ่และยาวค่ะ ฝักที่หนึ่ง ฝักที่สอง ฝักที่สาม มาดูต้นที่สองค่ะ ต้นที่สองนะคะ ก็คือ ฝักที่หนึ่ง ฝักที่สอง และฝักที่สามค่ะ ข้าวโพดเทียนหมื่นฝักของตราสอนแดงน่ะ เขาจะมีลำต้นที่ตรงแล้วก็ยาวดีค่ะ และที่สำคัญเขาจะไม่ล้มไม่เอียงแม้กระทั่งเวลาที่เขาโดนฝนหนักๆ หรือว่าในช่วงเวลาที่เขาโดนพายุหนักๆเนี่ย ก็คือเขาสามารถมีลำต้นที่ตรงได้ค่ะ อันนี้เขาจะยึดกับดินได้ดีค่ะ เขาจะไม่ล้มไม่เอียงเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น ข้อคิดที่ดีๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาข้าวโพดปลูกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ ใช้ข้าวโพดเทียนหมื่นฝักมาปลูกเหมือนพี่แรมได้ค่ะ อันนี้ปลูกง่ายโตเร็วค่ะ แล้วก็ขายดีขายคล่องเลยนะคะและที่สำคัญนะคะ ได้ฝักเยอะทีเดียวค่ะ หนึ่งไร่ต่อ หนึ่งหมื่น ฝักค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพี่แรมก็พาเพื่อนๆมาดูข้าวโพดที่พี่แรมปลูกไว้นะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเทียนหมื่นฝัก เอฟ หนึ่ง ตราสอนแดงค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพี่แรมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ